สาธุเด้อ ปนมก่อนว่อนเว้าเอาเรื่องเก่าปางปฐม ธาตุพนมเจดีย์เป็นที่สำคัญยิ่ง หลิงทั้งกัดสปาเจ้าอรหันบูปาหาร้อยองค์มากนาพญาเจ้าหาพระองค์ ผู้กำพาบอนทรงหากเป็นที่เหมาะสม ผูกหัวอกพระโคดมแห่งอุลังคทาเจ้า สมัยการนั้นเขาเกิดเอ็นเอียงบ่ทำเที่ยงเทวดาผู้หูรักษาเฝ้าบ่ยึดครอง ติดสินบนพี่น้องเขาของเครื่องเส้นถวายศาสนากะเลยกายดอกมนมองบ่สองเจ เอาเด้อเดือนสิบเอ็ดหยุนวันเพ็ญหาคำพิรุณหำหำย่อยพมพื้นเป็นสุธาฝนและฟ้ากระเทือนวันแผ่นดินไหวประมาณตีสองกายดอกคอนคืนวันนั้นอัศจรรย์ให้ในไก่หวนว่าเห็นลำแสงจากฟ้าหน้าผ้าปุ่นด่วนลงกำไฟส่งลงทิศทางอุดรเห็นลำแสงจากจรไฟทางประตูสุมลำแสงจุ่มร่วมกันเจ็ดเรามีเจ็ดสีนั่นละเจ้าลำเท่าสำตา
สวัสดีครับผมอาจารย์สมภพ เนตรไล อดีตข้าราชการบำนาญ นะครับ วันนี้ได้ ตักบาตรแต่เช้านะครับเพื่อบูชา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ตลอดทั้ง บูชาเจ้ากรรมนายเวรทำบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวรทำบุญให้กับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ตลอดทั้ง บิดามารดาที่ล่วงลับไปแล้วตั้งแต่เช้านะครับ แล้วก็โดยเฉพาะแล้ว โอนบุญนะครับอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปให้ แก่พ่อปู่พญานาคราชทุกๆพระองค์ที่ เลื่อมใสศรัทธา ในการ ที่จะได้รับโชคลาภวาสนาจากพ่อปู่พญานาคราชในการขอเปิดขุมทรัพย์พญานาคราชต่างๆที่เราได้ทำกิจกรรมในการบวงสรวงในแต่ละครั้ง เราจะต้องทำบุญ ทุกวันนะครับในการตักบาตรเช้าและก็โอนบุญ กับอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้ท่านนะครับ ปกติเรานับถือศาสนาพุทธอยู่แล้ว <coughs> ทีนี้ในความเชื่อในเรื่องศีลทานภาวนา ละเว้นความชั่วทำแต่ความดีทำจิตใจให้บริสุทธิ์ เราปฏิบัติได้แล้ว ทีนี้ในความในการศรัทธาในเลื่อมใสในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็มีหลายมีหลายได้สิ่งหลายอย่างที่จะทำให้เราเชื่อ องค์พระธาตุพนม ในพระหัวอกพระพุทธเจ้าเชื่อในความศักดิ์สิทธิ์ และศรัทธาเชื่อในความศักดิ์สิทธิ์ของพระพุทธเจ้านั้นท่านได้ปฏิบัติจนสำเร็จอรหันต์จนสามารถเป็นศาสดาของโลก ถ้าเรามีถ้าเราปฏิบัติตามคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าชีวิตเราก็จะเจริญรุ่งเรืองตลอดทั้ง ทำให้ชีวิตเราอยู่อย่างเป็นสุขได้มนุษย์โลกทุกคนถ้าปฏิบัติตามคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าก็จะไม่ เดือดร้อนนะครับจะอยู่อย่างสงบสุขพระอุรังคธาตุครับ หัวอกของพระพุทธเจ้าเป็นเป็นกระดูก นะครับเป็นพระอุรังคธาตุเป็นกระดูกจะมีทั้งหมดอยู่ประมาณ สามชิ้น นะครับเม็ดเท่าเมล็ดถั่ว วางอยู่ในพานทอง พระอบนะครับเก้าชั้น อันนี้ผมได้ได้เห็นได้สัมผัส เมื่อครั้งที่ยังเป็นเด็ก ยังเป็นเด็กแล้วก็ พระธาตุล่มตอนนั้นยังเป็นนักเรียนอยู่ได้เข้าไป ช่วยทางวัดในการเก็บกระดูกเก็บ อของศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเก็บ อิฐเก็บอะไรต่างๆช่วยกัน ก็เลยเข้าไปชม ท่านเอาเมื่อโค่นล้มลงมาพระ อุรังคธาตุนั้นไม่เป็นอะไรเลยนะครับพระอบไม่เป็นอะไรเลยไม่มีรอยบุบรอยแตกเลย นะครับเลยเข้าไปเห็น ก็ได้รู้ว่าพระอุรังคธาตุนั้นเป็น กระดูก ชิ้นเท่าเม็ดถั่วนะครับเม็ดถั่ว สามชิ้นด้วยกัน นะครับวางอยู่ในพระอบเก้าชั้น องค์ปู่พญานาคราช ท่านเป็นส่วนหนึ่งของการทนุบำรุงพระพุทธศาสนา ท่านเป็น ความเชื่อ ที่เชื่อต่อกันมาหลายร้อย พันปี นะครับ ดังเราจะเห็นได้จาก รูปสัญลักษณ์ของ พระพุทธเจ้าที่มีนาคราชนาคปกปกปักรักษานั่นหมายถึง องค์พญานาคราชปกปักรักษาพระพุทธศาสนา นะครับ เมื่อครั้งที่พระพุทธเจ้าได้ เสด็จไปที่ป่า ไปนั่งสมาธิบำเพ็ญเพียรภาวนาก็มีพายุฝน หนักนะครับ องค์ปู่พญานาคราชที่สถิตณที่แห่งนั้นเห็น ถ้าหากว่าไม่ปกปักรักษาพระองค์แล้วจะเกิดภัยพิบัติต่างๆท่านก็แผ่พังพานแปลงร่างเป็นพญานาคราชใหญ่ปกปักรักษาป้องกันพายุป้องกันฝน ให้กับพระพุทธเจ้า จึงเป็น ตำนาน พญานาคปกปักรักษาพระพุทธศาสนาตลอดทั้งท่านบำเพ็ญเพียรภาวนาจากกายท่านเป็น เดรัจฉานจนสามารถเป็น สำเร็จ เป็นอรหันต์เป็น ปฏิบัติจนกลายเป็น สำเร็จเป็นอรหันต์ได้ แต่ท่านไม่สามารถที่จะบวชได้เนื่องจากว่าท่านเป็นเดรัจฉาน แต่ท่านปฏิบัติทำให้ท่านนั้น มีบุญมีวาสนา เป็นอย่างมาก ในตำนานพญานาคราชนั้นจะเป็นเจ้าเมืองก่อนที่ยุคมนุษย์จะมา ครองเมืองเหมือนกับเรานี่แหละเป็นมนุษย์มาครองเมืองยุคก่อนก็จะมี อองค์พญานาคราชปกครองเมือง ตามแว่นแคว้นต่างๆนะครับท่านจะมีทรัพย์สมบัติมากมาย มีข้าทาสบริวารมีมีเหมือนเรามนุษย์ทุกวันนี่แหละครับ ทีนี้เมื่อยุคนั้นผ่านไป นะครับ ยุคเราเกิดขึ้นมา เราก็บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็มีหลายสิ่งหลายอย่าง เริ่มตั้งจากคุณบิดรมารดาคุณครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหมดแหละครับนี่ครับ นอกจากนั้นก็มาเลื่อมใสศรัทธาในพระพุทธศาสนา หลังจากปฏิบัติ ทำคุณงามความดี ละเว้นความชั่วทำแต่ความดีทำจิตใจให้บริสุทธิ์ศีลทานภาวนาแล้ว ยังมาเชื่อในการปฏิบัติของปู่พญานาคราช มีความเชื่อว่าถ้า ผู้ใดนะครับ มีการทำบุญและก็อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย บ่อยๆนะครับบ่อยๆเป็นประจำทุกวันก็จะห่างกรรมห่างเวรกรรมเวรตามไม่ทันเมื่อกรรมเวรตามไม่ทันเราก็มีแต่โชคลาภวาสนาชีวิตก็ดำเนินไปด้วย ความเจริญรุ่งเรือง องค์ปู่พญานาคราชถ้าว่าใครมีความเลื่อมใสศรัทธาโดยไม่ ระแวงนะครับโดยไม่ คิดอคติ นะครับมีความมีความเชื่อมีความศรัทธาปาฏิหาริย์ก็จะบังเกิดแก่ผู้ที่ นับถือ อย่างอย่างทันตาเห็นนะครับอย่างทันตาเห็น นะครับเหมือนกับ พี่น้องเราหลายๆคนที่เชื่อในเรื่อง องค์ปู่พญานาคราชแล้วก็บวงสรวงบูชาแล้วก็ประสบผลสำเร็จ ในที่สุด นะครับ ในเรื่องพิธีกรรมในการ เชื่อในเรื่องของ ปู่พญานาคราช พิธีกรรมในการบวงสรวงในการบูชาพญานาคราชและขอเปิดขุมทรัพย์พญานาคราช ก็ผมได้ มีครูบาอาจารย์ที่ได้ไปแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับท่าน ท่านเป็น เจ้าอาวาสวัดสร้างพระอินทร์หลวงตาเชื้อ ได้ไปทำบุญแล้วก็ได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ในเรื่อง หลักการปฏิบัติ ให้อยู่อย่าง มีความสุขบนโลกใบนี้ แล้วก็สร้าง ชีวิตสร้างอนาคต แล้วก็ พัฒนาตัวเองไปใน ศีลทานภาวนาเพื่อให้ประสบความสำเร็จในชีวิต <coughs> ในส่วนที่ผม ได้เชื่อในเรื่ององค์ปู่พญานาคราช ก็มีพิธีกรรมในการบวงสรวงบูชาและขอเปิดขุมทรัพย์พญานาคราช ด้วยการปฏิบัติ ตนก่อน จะต้อง มีการให้มีการทาน จะต้องเป็นคนที่มีศีลทานภาวนา ในในตัวของเราก็ต้องมีการทำบุญทำกุศลเป็นประจำอย่างเช่นว่าอันดับแรกก็ทำกับอรหันต์องค์แรกของเราคือ บิดามารดาครูบาอาจารย์ หลังจากนั้นก็ คนในครอบครัวญาติพี่น้องของเรา คือต้องมีการให้ ต้องมีการทำบุญ ให้กับและก็เอาการทำบุญ ทุกอย่างของเรานี่ แผ่อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับองค์ปู่พญานาคราชที่เราเลื่อมใสศรัทธา แล้วก็มีการตักบาตรเช้าเป็นประจำทุกวัน แล้วก็มีการทำพิธีในการบวงสรวงองค์ปู่พญานาคราช อ่าก็จะมีขั้นตอนหลายๆอย่างอยู่ครับในการบวงสรวง อ่าก็ ในส่วนของผมนั้นก็ไม่มีอะไรมากมายในการบวงสรวงพญานาคราชก็จะมีน้ำหนึ่ง หนึ่งหนึ่งขันแล้วก็ ดอก มะลิลอยธูปสิบหกดอกเทียน เทียนห้าธูปห้าอีกอันหนึ่งนะครับแล้วก็ไข่ต้มห้าฟอง อันนี้อันนี้ในส่วนของของผมเองในการบูชาแล้วก็ประสบผลสำเร็จมาโดยตลอด ที่ขอเปิดขุมทรัพย์พญานาคราช ในส่วนของตัวผมนะครับ ในตัวผมนี้ขอเปิดขุมทรัพย์พญานาคราชมาแล้วประมาณเกือบ สิบกว่าปี สิ่งที่ไม่เคยได้ก็ได้ นะครับ สิ่งที่ปรารถนาก็ไหลมา อย่างที่ไม่คาดคิด เพราะบารมีความเชื่อในเรื่องขององค์ปู่พญานาคราช ขอขอเปิดขุมทรัพย์พญานาคราชครั้งแรกที่ ขอให้ได้กิจการร้านค้าร้านอาหารและก็โรงแรม ตอนนั้นยังไม่มีโรงแรมยังไม่มีร้านอาหารเลยนะครับ ก็ปรากฏว่าไหลมาเลยครับไหลมาโดยอัตโนมัติภายในหนึ่งปี ได้กฤษดาริมโขง หลังจากได้กฤษดาริมโขงแล้วก็อัญเชิญท่านประทับที่ กฤษดาริมโขงองค์ปู่พญานาคราชแล้วก็ขอ เปิดขุมทรัพย์ท่านอีก ขอท่านอีกว่าขอให้ได้โรงแรม ขยายโรงแรมพัฒนาโรงแรมให้เจริญรุ่งเรืองให้ขยายเป็นสาขาออกไปก็ได้ ริมโขงโฮมสเตย์หนึ่งโฮมสเตย์สอง หลังจากได้โฮมสเตย์หนึ่งโฮมสเตย์สองแล้วก็ทำบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้ท่าน มาโดยตลอดขออีกครับขออีกอันที่สี่ขุมทรัพย์อันที่สี่คือ วิมลนัทโฮมสเตย์ นะ <coughs> ครับวิมลนัทโฮมสเตย์ ทุกที่นั้นจะเป็น ที่เปิดขุมทรัพย์พญานาคราช เงินทองไหลมาเทมา มากบ้างน้อยบ้างตามความที่เราปรารถนาสมดังความมุ่งมั่นปรารถนาของเรามาโดยตลอดอันนี้คือความเชื่อ ในเรื่องอ่า เลื่อมใสศรัทธาในพระพุทธศาสนา และก็มีความศรัทธาในองค์ปู่พญานาคราชที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบประกอบไปด้วยคุณธรรม มาโดยตลอด อ่าก็จะได้ประสบผลสำเร็จแบบนี้ครับ ก็ติดต่อที่ ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง ห้า หนึ่ง สาม หก เจ็ด แปด ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง ห้า หนึ่ง สาม หก เจ็ด แปด สมภพ เนตรไลครับสามารถเข้ามา แลกเปลี่ยนเรียนรู้ก่อนก็ได้ครับเรียกเปลี่ยนแลกแลกเปลี่ยนเรียนรู้ก่อนก็ได้แล้วก็ค่อยมา เตรียมตัวในการที่จะมาทำพิธี เปิดขุมทรัพย์พญานาคราชลุ่มน้ำโขงนะครับอันนี้ลุ่มน้ำโขงนะครับ นะครับโดย แท้จริงเลยนะครับ มาที่ริมโขงโฮมสเตย์นะครับ มีโฮมสเตย์คือมีขุมทรัพย์พญานาคราชที่ท่านประทานให้ไว้ให้พี่น้องได้มาสัมผัสโดยตรงเลยครับว่านี่คือขุมทรัพย์พญานาคราชที่ขอจากปู่พญานาคราชท่านให้มานะครับก็จะเห็นสัญลักษณ์เรามีรูปพญานาคได้ตั้งไว้เพื่อประทับไว้และก็ทำบุญให้ท่าน ทุกวันนะครับ มีครับ เดี๋ยวจะปักหมุด ให้กับ ผู้ที่สนใจอยากจะเข้ามาใน Facebook นะครับ ริมโขงโฮมสเตย์ ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง ห้า หนึ่ง สาม หก เจ็ด แปด โดยตรงนะครับอันนี้ ถ้าพี่น้องท่านใดสนใจก็มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ได้นะครับ ในการสร้างความเชื่อเพื่อสะกดจิตตัวเอง <coughs> และก็ประสบผลสำเร็จ แล้วก็ถ้าหากว่าพี่น้องท่านใดอยากจะท่องเที่ยวเพื่อ เพื่อแสวงบุญนะครับแล้วก็เพิ่มพลังแห่งบุญแห่งทานเรามีกิจกรรมตักบาตรเช้าทุกวันนะครับกับหลวงพ่อเจ้าอาวาสวัดพระธาตุพนมกับหลวงพ่อเจ้าอาวาสวัดเกาะแก้วอัมพวันกับหลวงกับ หลวงพ่อเจ้าอาวาส วัดหัวเวียงอลังสีแล้วก็พระ จรที่มาทำบุญได้หลายรูปรวมแล้วประมาณวันละประมาณ เกือบ สามสิบถึงสี่สิบ รูปนะครับ ก็เป็นพลังบุญพลังทานที่เราจะมาเติม บุญเติมทานให้ห่างกรรมห่างเวรได้ดีมากเลยนะครับเชิญเลยนะครับมาเติมโชคลาภวาสนา ที่ ริมโขงโฮมสเตย์ครับ
เปลี่ยนรักษา จาขวุธนาคา เฝ้าอยู่พายักคุณ